สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้จะพามาชมห้องน้ำในฉบับที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน เป็นคนงานไม่ได้
เป็นคนงานแต่
ใช่ไหมเนาะชะเอม มื้อนี้ไม่มีงาน มื้อไหนขายจนๆก็ให้ชะเอมช่วยนะคะ แล้วก็ให้ค่าจ้างเพิ่นค่าขนม มื้อนี้ อันนี้สามารถเข้าได้ฟรีนะคะ จะพามาชมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าพื้นก็จะโรกสักหน่อย ไม่รู้ว่าใครมาเข้านะคะ หน้าห้องน้ำนะคะ เราจะปิดไว้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนมาเข้านะคะ ก็จะต้องเปิดแบบนี้นะคะ แฟบ เราจะปิดถังส้วม ฝาส้วมไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ระบบน้ำเติมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิด นี่ใช้บริการโถส้วมแล้วก็ทำแบบอย่างดีนะคะ มีสายฉีดชำระให้เรียบร้อย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะเอาไฟมาติดสักหน่อย อาจจะเป็นไฟโซล่านะคะ แล้วก็จะต้องเขียนป้ายสักหน่อยนะคะ ว่าให้ช่วยกันรักษาความสะอาดแน่เด้อ มาแล้วก็ทำความสะอาดแน่ คนไหนเข้าแล้วนะคะ คนเข้าทีหลังเขาก็สิได้ไม่สกปรกนะคะ แล้วก็ไม่น่าเกลียด ระบบน้ำนะคะ ว้าย มด เดี๋ยวตักออกก่อนพี่น้อง ตาย ต้องเปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ <laughs> มาเจอรังมดพอดีแล้วจะตักออกเด้อ อย่าให้บาปให้กรรมเด้อ บ่ได้ตั้งใจเด้ จักก็มาทำรังอีหยังหม่องนี้แม่ เออเนาะ นี่นะคะ ก็มารีวิวให้กับพี่น้องได้ดู ในตอนนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝาเฝือก็ทำเรียบร้อย รั่วรอบขอบชิดนะคะ ใช้บริการเสร็จแล้วก็ปิดให้แน่นะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ปิดกรึบให้เรียบร้อย ไม่ให้ประตูมันอ้าซ่านะคะ บริเวณด้านหลังเนี่ย นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยค่ะ ป่ากุ้งป่ากล้วย งามงามบัดนี้ นี่นะคะ บริเวณนั้นก็จะปลูกผัก เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกผักกันนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง <coughs> นี่นะคะ ห้องน้ำนะคะ ไว้บริการของเราก็แบบนี้นะคะพี่น้องจ้า ช่วยกันรักษาความสะอาดเด้อ แล้วก็มาเข้าโลจ้ะ